เฮ้ยดูมีรูปธรรมขึ้นเยอะเลยนะร้านเราอ่ะดูมีอนาคต แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าอุ้ยซื้อเยอะเลยอะเนี่ยเออ ฉันยังไม่ได้ตั้งราคาหรือเปล่านะไอ้ลูกค้าจองเดียวนี่นี่แหละ ฉันยังไม่ได้ตั้งราคาขายเลย วันนี้เราจะมาเล่น ที ซี จี Card Shop Simulator นะคะเยสซื่อไม่ได้ชุดสำหรับการมาเป็นแม่ค้าขายการ์ดคือหาผ้ากันเปื้อนอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากผ้ากันเปื้อนอันนี้เฮ้ยท่านพ่ออะไรอยากเป็น maid ก็บอก ไม่ใช่ มันไม่ใช่ชุด maid มันคือชุดพนักงานร้านขายการ์ดใช่ นี่จ้า Lily the Darkness คิดว่าน่าจะเป็นชื่อที่เหมาะแก่การให้ลูกค้าเข้ามาไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยชื่อไม่เบียวปกติการ์ดมันก็เบียวๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยเรามีหนึ่งพันเลยนะนี่ซื้อได้แค่นี้เหรอ ซื้อเท่าไหร่ ทุกอย่างมันคือการลงทุนใช่ป่ะทุกอย่างมันคือการลงทุนป่ะนะก็สุดเลย เฮ้ย all in ไงทุกอย่างมันคือการลงทุนไม่ใช่เหรอค่าน้ำค่าไฟอ่ะ เฮ้ยอันนั้นก็ให้มันเป็นกำไรได้ไหมเจ๊ง เฮ้ยไม่เจ๊งอ่ะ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 ห้าสองก็ได้อุ้ยแต่บางปกติคุณลูกกวาดก็เอ้ยคุณลูกการ์ดคุณลูกการ์ดคืออะไรคุณลูกกวาดปกติคุณลูกกวาดเห็นก็ซื้อการ์ดสุ่มกันทีเป็นสิบยี่สิบสามสิบซองไม่ใช่หรอมันอาจจะมีลูกค้าประเภทนี้อยู่ก็ได้นะพวกนายลมอะไรรู้สึกอุ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่งแช่งกันสิคนเราเพิ่งเปิดร้าน พี่เออ แบบถามจริง พัสดุขนส่งไหนอะใครมันวางพัสดุกลางถนนเลี่ยราดขนาดนี้โอ้เอ้ยแต่ บี จี เอ็มน่าหลับเกินไปไหมอะ บี จี เอ็มมันไม่ความมืดเลยอะมันคือถ้าฉันเป็นลูกค้าฉันก็นอนนะจริงอันเนี้ยหา บี จี เอ็มใหม่แบบ มีแรงจูงใจ ในการขายการ์ดมากขึ้นเออ เออตื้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 อ มามันกว่าเยอะเลยตื่นเลยเหรอ ไม่ได้เหรอมันตื่นไปเหรอถ้าแบบถ้า บี จี เอ็ม ของเกมมันก็จะหลับไหมอ่ะพวกมันไม่ง่วงเหรออ่า open pack เฮ้ยเปิดไงอุ้ย เฮ้ย ขายเออ ไม่อะไรนะซื้อมาแล้วสุ่มเองก็ได้เผื่อได้การ์ดดีๆเอาไปขายเราอาจจะได้กำไรมากกว่าก็ได้นะเฮ้ยการ์ดสุ่มสีเขียวน่าจะเป็นอุ้ยไอ้นี่มันน่าจะการ์ดแบบ เอส อาร์ หรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะซื้อการ์ดไว้สุ่มเองอ่ะซื้อเองเปิดเอง เอาล่ะสนุกแล้วอันเนี้ย ธรรมดา ธรรมดา ไม่มีการ์ดเจ๋งๆเลยอ่ะลุงลุงอยู่ไหนลุง ไม่มีเลยอ่ะจะเกินเกมไม่ได้เอาทุนคืนก่อนตัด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  ขอสักซองได้ไหม เฮ้ยนี่ไงโห sense มันได้ sense มันดีจริงๆว่าแล้วว่าต้องมีลุง sense ฉันนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะโอ้โหกินทรัพยากรโลกสุดๆซื้อแค่สองซองแต่ใช้ถุงกระดาษตั้งใหญ่ทั้งหมดหกบาทเจ้าค่ะเฮ้ยใช้บัตรเหรอคะเฮ้ยหกบาทยังต้องใช้บัตรอีกเหรอยุ่มหยิบยังเลย ก็ติดนะคะอุ๊ย มันคือค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าเออมันก็ต้องมี service charge ไหมอะตามปกติแล้วอะอย่าโกงลูกค้า ไม่ได้โกงฉันไม่ได้โกงก็ค่าบริการเรื่องสมัยก่อน ชาร์จแรงเกิน พวกนายนี่มันยุ่มหยิมจริงๆเลยนะนี่กี่ซองคะหนึ่งสองสามสี่กี่ซองรับบัตรนะคะทั้งหมดสิบสอง วิ วิ ชิ โจร ไม่ใช่โจร เกมมันขี้โกงอ่ะ นิดหน่อยไม่ได้เลยเออจริงเพิ่มราคาไหมอันนี้เป็นซองละแปดบาทอัพขึ้นหนึ่งเท่าก็มีแค่ร้านเราที่ขายนะคะตอนนี้ก็คือไม่มีร้านอื่นขายแล้วก็ต้องมาซื้อร้านเราเท่านั้น หมดเหรอเอ้ยหมดอะไรกันนิดนิดหน่อยหน่อยเองอย่าทำมาเป็นยูมิมนะเอ้ยแค่นี้เองเหรอ พวกนายซื้อมันแค่แพงกว่าเท่าเดียวเองมันแพงกว่าแค่เท่าเองเดียวเองโอ้โหยุยุมยิมอยากได้การ์ดอันอื่นอ่ะเราต้องมีการ์ดอันอื่นให้ลูกค้าบ้างไหมเฮ้ยซองใส่การ์ดซื้อเพิ่มอีกก็ได้นะเผื่อคนชอบสะสมอ่ะเฮ้ยต้องมีโต๊ะนั่งเล่น ไป <laughs> รู้สึกจับจ่ายใช้สอยเร็วมากเลยค่ะเชื่อ เฮ้ยดูมีรูปธรรมขึ้นเยอะเลยนะร้านเราอ่ะดูมีอนาคต โอเค แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าอุ้ยซื้อเยอะเลยเนี่ยเออ ฉันยังไม่ได้ตั้งราคาหรือเปล่านะไอ้ลูกค้าจองเดียวนี่นี่แหละ <laughs> ฉันยังไม่ได้ตั้งราคาขายเลย <laughs> เอาไม่ถึงว่าเสียมันซื้อตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นนะคะ เร็วจริงๆไม่ต่างจากคุณลูกกวาดเลยโอ้ my god ฉันต้องขายให้จริงๆอ่ะออกไป เอาไว้ฉันต้องขายให้แกจริงๆเลย เงินหนู เฮ้ย ไม่ไหนขอดูการ์ดหน่อยน้ำสามใบไฟเฮ้ยที่จริงดินมันชนะน้ำป่ะนะหรือน้ำมันชนะดินวะเฮ้ยอย่าไปหยองลงเลยเฮ้ยลงดิเฮ้ยอย่าไปกลัวลงเลยอย่าไปหยองอันนี้คือเล่นกันอยู่ใช่ไหมน่ะไม่ถือการ์ดไม่ขยับไปไหนเลย ไม่ได้เป็นเด็กเก่า เรื่องของเราเหลือเยอะเหมือนกันนะเรามีสต็อกไว้เต็มไปหมดเลยฮัลโหล ไม่มีใครมาเลยเหรอ ร้านการ์ดผมไหมครับการ์ดผมผมเพิ่งอัพราคามาใหม่เลยนะรอบนี้ขายถูกๆแค่สามบาทเท่านั้นเฮ้ยนี่ไงเรียกลูกค้าเข้าร้านมัน so expensive อะไรขนาดนั้นนะคะอ่ะสามจุดสองห้าสามจุดสองห้าไม่แต่ก็ซื้อเยอะนี่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมเฮ้ยซื้อเราเล่นเลยเหรอเฮ้ยยังเจ๋งไหนได้การ์ดอะไรบ้างขอดูหน่อยเออไฟเหรอแสงสองเฮ้ย ดูจากทรงไอหมอนี่น่าจะชนะมากกว่านะจริงเอออ๋อคิดเงินอ๋อโหแค่ซองเดียวเองจ่ายเองก็ได้มั้งอันนี้ ไหนแต่มีธาตุแสงเหมือนกันก็ชนกันเหมือนกันป่ะแต่ธาตุแสงต้องแพ้ความมืดป่ะแต่ยังไม่เห็นการ์ดความมืดเลยอะ เนาะ นายก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมจอร์จก็คิดว่าฉันแบบนั้นเหมือนกันอะเฮ้ย ว่าแล้วว่านายต้องแพ้เขานายเลือกการ์ดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะซองที่นายซื้อมาเล่นไปเท่าไหร่ บุ้ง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 เฮ้ยแค่สองวันแรกเขาเรียกว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการลงทุนอยู่การลงการลงทุนมันก็มีความสุ่มเสี่ยงอย่างนี้แหละคุณลูกกวาดเธอไม่ได้เปิดซองนานแล้วนะเปิดซองเฮ้ยสักอันคงไม่เป็นไร อุ้ยเฮ้ยจริงด้วยอุ้ยได้เลยอ่ะโหคนดวงมันแซ่บแกคุณลูกค้าดวงอย่างจุดเลยเออซื้อแล้วให้แม่ค้าเปิดให้ได้ไหมคะอุ้ยให้เปิดก็ได้นะแต่ว่าถ้าออกลุ้งมันก็ต้องเป็นของดีๆอยู่ดีนะอันนี้น่ะถือว่าเป็นค่าเปิดไม่เอาการมาขายขายแยกไปหรอมันขายแยกไปได้ด้วยเหรออ๋อต้องซื้อตู้โชว์ก่อนเหรอฉันจะอวดให้โลกรู้ว่าของฉันมันมีดีแค่ไหนอุ้ยประตูทางเข้าอยู่ไหนน่ะ เอ้ย นี่เหรอ อุ้ยราคาตลาด สี่จุดหก ขายหกค่ะการ เอส อาร์ หามาด้วยความยากลำบากนะคะนี้หายากนะคะแม่ค้าเปิดเองค่ะอันนี้ลูกค้าเปิดเองคงไม่ได้หรอกนะคะต้องใช้ดวงแม่ค้านะคะเออมันก็จะแพงหน่อยๆการแรกหมดต้องเปิดเพิ่มใช่ปะดวงแม่ค้าเชฟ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 อุ้ย เฮ้ย ก็ก็ไม่อยากจะพูดเยอะอะค่ะจะขอขอแขกขอแขกกระกระแดกกระกระแดกไม่พูดเยอะอะค่ะจะขอเราซื้อเชลเพิ่มไหมเพราะว่ารู้สึกแบบอัตคัดซะเหลือเกิน นี่เราใช้เงินง่ายขนาดนั้นเลยเหรอไม่อะไรหรอกนะนี่เราก็ค้าขายเรื่อยๆลูกค้าก็มีเข้ามาตลอดแม่ค้าจีจานขนาดนี้คุณลูกค้าจะไม่เข้าได้ไงขอบคุณไหนจะได้อารมณ์คุณแอมไหนครับลิลลี่สูบให้ผมหน่อยชีวิตจริงเกลืออ่าอ่าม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 าเทสดวง เฮ้ย ไม่ต้องชีวิตจริงเกลือหรอกครับชีวิตในเกมก็เกลือครับการ์ดใหม่ยังไม่มีเลยไม่เป็นไรหรอกนะอ่ะให้สองซองให้สองซอง เฮ้ยเฮ้ยชีวิตยังตึงอยู่นะชีวิตในยังตึงอยู่เฮ้ยชีวิตชีวิตยังตึงอยู่ชีวิตยังตึงอยู่เอ้ยจะได้มาครับคุณลูกกวาดซองละห้าสิบนะครับซองละห้าสิบเออเฮ้ยเริ่มมีเงินเริ่มมีเงินแล้วก็ เฮ้ยสามร้อยอีกนิดนึง เราจะปลดล็อกได้สามร้อย ซื้อ ซื้อฉัน ซื้อ ซื้อตอนนี้ลดราคาแล้วการ์ดถูกมากใช่ไหมพี่อุ้ยนั่นแหละถูกต้องแล้วเออที่จริงเราไปอื่นด้วยก็ได้นะเงียบแบนห้าโอเค ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยนายก็ว่าฉันว่าน่ากลัวงั้นเหรอเอ้ยซื้อแพ็คใหม่เหรอ โอ้ยต้องซื้ออีกแปดสิบเอ็ดเลยอ่ะไม่มีเงินซื้อแล้วอ่ะมันแค่ปลดล็อกเฉยๆอ่ะรอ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 อีกนิดนึงจะได้ซื้อการ์ดแพ็คใหม่แล้วขอดูหน้าตากลุ่มลูกค้าร้านการ์ดหน่อยค่ะหน้าตาค่อนข้างดู หน้าตาค่อนข้างดูโทรมๆคิดว่าน่าจะเอาเงินไปซื้อการ์ดหมดแล้วเนี่ยใช่แบบผมตัดไม่เท่ากันหนวดก็ดูไม่เท่ากันเสื้อก็ดูขาดขาดคิดว่าน่าจะเอาเงินไปเล่นการ์ดหมดแล้วหน้าตาค่อนข้างดูอิดโรยไม่ค่อยได้กินข้าวจริงช่วงนี้ละดูลิ้นเหรอ ใช่โอ สิบสามเจ้าค่ะ เอ่อ ไปอาบน้ำก่อนไหมค่อนข้างมีกลิ่นตัวแล้วอันนี้เออเออแต่แต่แต่ซื้อลูกเต๋าตั้งสี่อันเออ คุณลูกค้าหอมมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่อนค่อนข้างมีกลิ่นตัวแล้วหรืออะไรซื้อของเราเยอะ เรียบร้อยค่ะ อุ้ย นวดเลยค่ะอุ้ยนวดเลยค่ะอุ้ย ซื้อสามบล็อกเลยเหรอคะเอาไปแจกลูกหลานเหรออุ้ยซื้อเยอะจังเลยค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ รับเงินค่ะเท่าไหร่ทอนสองบาทนะคะรับเลยค่ะ เรียกเป็นอะไรโอ้เสียงสองร้อยสิบห้าไม่จริงไม่เป็นจริงเลยอันนี้นี่มันพนักงานสิบมาตรฐาน ฉันเป็นเจ้าของร้านใหญ่ เห็นหน้าอย่างนี้ฉันเป็นเจ้าของร้านนะยาย คิดว่าลูกกวาดเป็นลูกค้าแล้วทำเสียงแบบเมื่อกี้สิ คุณลูกกวาดค่ะ คุณลูกกวาดค่ะจะซื้อไม่ซื้อว่าแต่มองนั่นแหละหน้าพนักงานไม่อะไรติดอยู่ที่หน้านะคะเอ้ยก็มีติดอยู่นี่หว่า นั่นแหละ มองหน้าแม่ค้าแบบนี้น่ะก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะคะจะบอกอะไรไว้ให้การที่มาอย่างเดียวแล้วก็มองหน้าแบบนี้เนี่ยเราไม่ซื้อของอะไรเลยสักอย่างรู้ไหมคะว่ามันหลอยถ้วยแค่ไหนน่ะเอออะไรความแตกต่างนี้เนี่ยก็สำหรับคุณลูกกวาดโดยเฉพาะไม่พิเศษตรงไหนเอาปากกามาวงวิ วิซื้อเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วมาเดินตัดหน้าทำหอยอะไรเนี่ยทำหอยอะไรเนี่ยทำหอยอะไรเนี่ยอ๋อขอโทษ เอ้ย ไอ้ ไอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้ อะไรนะไม่รู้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 กำลังดูอะไรอยู่มีใจเย็นลูกมันนัวหนูไม่ได้ตั้ง อะไรนะเต็มหูเอ้ยท่านพ่อดูอยู่ ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะท่านพ่อหนูไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยนะอะไรอะไรอยู่หนูไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยนะอือ เอาไว้ เราสามารถเอา cleaner มาฉีดลูกค้าแล้วเหม็นเปรี้ยวนะคะอันนี้ขอความกรุณานะคะอุ้ยอุ้ยคนนี้ค่อนข้างกลิ่นตัวสาดนะคะซื้อ cleaner ไปสองอันแบ่งให้คุณลูกค้าข้างหน้าด้วยนะคะดูท่าจะกลิ่นตัวร้ายแรงอยู่เหมือนกันพวกนั้นเราพ่นสเปรย์ใส่ได้นะดับกลิ่นจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โดนต้องโดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย เฮ้ย คุณลูกค้า เออเป็นคนที่สะอาดได้ก็ก็ดีเหมือนกันครับอ่ะ จะแกสะอาดไร้สิวฝ้าไร้สิ่งสกปรกสุดๆแล้วก็วางคืนก็บอกอยู่ดูว่ามันไม่มีที่วางแล้วอ่ะนาย เฮ้ยนี่ไง มีคนซื้อไปแล้วอ๋อไม่เป็นไรแล้วเออใช้นิดใช้หน่อยนะนี่รับบัตรนะคะก็บอกนี้มันเบาๆนะครับคิดไปเองครับจิตปรุงแต่งนะจิตปรุงแต่ง ราคามันก็โอ้โหคุณลูกค้ากลิ่นตัวโสโอสกปรกมากเลยค่ะชี โอคาสะอาดไร้สิวฝ้าไร้สิ่งสกปรกนะครับอ่าน้องหมูหนึ่งตัวนะคะอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไม่ได้พูดอะไรเลยโสโสมมโสมมจริงแบบเออนายดูค่อนข้างโสมมอยู่พอสมควรเลยนะไม่ดีขึ้นเท่าไหร่หรอมันไม่ดีขึ้นหรอแล้วประโยคไหนที่มันจะดีโสโครกคือกายภาพโสมมคือจิตใจเหรอแปลว่ามันก็คงไม่ต่างจากที่พูดไปเมื่อตะกี้สินะร้านนี้การแลน้อยจะคำอุ้ยการที่นายหมิ่นฉันแบบนี้ โอเคเลิกคุย <laughs>